เป็นเหล้านะคะ เป็นเหล้า เห็นไหม อันนี้แผนกเหล้านะคะอันนี้แผนกเหล้านะคะ ยาวไปเลยค่ะ ยาวไปเลยค่ะ ยาวไปคุณอยากทานอะไรคะ อยากดื่มอะไรคะ เห็นไหมคะ เปิด 24 ชั่วโมงนะคะ เปิด 24 ชั่วโมง เราจะเอาอะไรเอ่ย เอาเหล้าอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ เยอะมากเลย เห็นไหมคะ เห็นไหม คุยกันไปนะคะ FC ทักทายกันไปนะคะ ชอบ ต้องการเหล้ายี่ห้ออะไรนานิโฮชิซาเกะ เห็นไหมคะ โอ้โห ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยเห็นไหมขวดเบ้อเริ่มเทิ่มเลย นี่เห็นไหมขวดเล็กก็มีขวดใหญ่ก็มีนะคะ เห็นไหมคะ พา FC มาให้ดูแบบ ตื่นหูตื่นตา เห็นไหมคะ ผู้คนเดินฝักใฝ่ นี่ไข่ เห็นไหมคะ วันนี้จะซื้ออะไรดีคะวันนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เราจะซื้ออะไรดีแผนกแต่ละแผนก คนเยอะมาก แบบนี้เราดูไม่เบื่อใช่ไหม แบบนี้ไม่เบื่อใช่ไหม อันนี้คือห้างใกล้ๆบ้านพี่รันนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ เห็นไหมของกินค่ะของกิน พายแอปเปิ้ล สับปะรด สับปะรดนะคะ สับปะรด เห็นไหมคะ ของกิน เห็นไหม เห็นไหมสะอาดมากค่ะ สะอาดมาก เห็นไหมคะ อันนี้ขนมนะคะนี่ อันนี้แผนกขนมนะคะ แผนกขนม แผนกขนมนะคะ ขนม นี่เหมือนข้าวเหนียวบ้านเรานะคะ สามารถทานได้เลยค่ะเนี่ย คล้ายๆข้าวเหนียว สวยมากเลย เห็นไหม เอาตากิระ <laughs> ขอนไม้ช่วยดูหน่อยนะคะ พี่รันก็ไม่ได้สวัสดี FC แล้วนะคะ ก็จะพามาดูนะคะ เนี่ย นี่ก็กับข้าวเป็นกล่องเป็นกล่องนะคะเนี่ยเป็นกล่อง แต่ละกล่องแต่ละกล่องเห็นไหมคะ น่าทานไหมน่าทานไหมเห็นไหมน่าทานไหม หิวไหมเนี่ยหิวไหมหิวไหมพี่รันก็ เห็นไหม ได้คุณยายสมใจทักมาค่ะ <laughs> เห็นไหมสวัสดีค่ะ คุณยายสมใจ เห็นไหมโอ้เพียบเลยของกินเห็นไหม เพียบเลยค่ะเหลาข้ามแสงปลา <laughs> เห็นไหมคะ ทุกคนก็จะเดินมาซื้อกันนะช่วงแบบนี้ ของกินเพียบเลยค่ะ ของกินเพียบเลยเห็นไหม ของกินเพียบเลย แต่ละแผนกก็มีเยอะมีหลายแต่ละอย่าง มาแผนกผักนะคะ อันนี้คือของญี่ปุ่นเขาเป็นโซนโซนเป็นโซนโซน อันนี้ก็ผักนะคะ ผัก เห็นไหมคะ เป็นโซนโซนไปนะคะ เห็นไหมคะ หอม ขิง ฟักก็มีนะคะ ฟักเห็นไหมฟักบ้านเราเห็นไหมคะ ขอนไม้เห็นหรือเปล่า ทุกคนเห็นหรือเปล่า ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พี่รันเห็นหรือเปล่าคะ มีทั้งโต๊ะอันนี้ด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม โอ้ มีอะไรเขาเรียกอะไรวะเนี่ย อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเนี่ย อันนี้มะน้ำแก้วบ้านเราห้องมะน้ำแก้วเนาะ เห็นไหมก็มีด้วยนะคะ มีมัน แต่ละอย่างมีกระหล่ำโอ้มัน แต่พี่รันชอบนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันสะอาด จัดเป็นระเบียบ เป็นโซนเป็นโซน เขาจะเขียนว่าเป็นโซนนี้โซนผัก โซนผักโซนผลไม้ เขาก็จะทำเป็นโซนเป็นโซนไปนะคะ ได้ยินนะคะ ได้ยินนะคะ อันนี้อยู่ใกล้บ้านพี่รันค่ะ อยู่ใกล้บ้านพี่รันติดติดกันเลยค่ะ ที่เนนิมานะคะ เนนิมา โอ้ โอ้เห็นไหม เห็นไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่รันด้วยนะคะ อ้าววันนี้เราก็มาแผนกโอนิงิริโอนิงิริ ข้าวปั้นค่ะ ข้าวปั้น ข้าวปั้นค่ะ โอนิงิริข้าวปั้น คลิปนี้ยาวมากเลย เป็นข้าวปั้นนะคะ ข้าวปั้น เดี๋ยวนะคะ ขอ ตัดคลิปลงแป๊บหนึ่ง ข้าวเปย ไม่ใช่